ยาย สวัสดีจ้าแม่แดง
อ่า
มาถามเอาแนวทางความฝัน เพราะว่าย่าเพิ่นไปบอกว่าอีแม่ฝันแล้ว <laughs> ก็เลยสิมาถาม มาถามเอาความฝันของแม่แดงไปฝากไอ้ผู้เพิ่นอั่นท่าอยู่เดะ ท่าแนวทางความฝัน หรือว่าเลขพ่อตู้แหลอยู่ แต่ว่าเรามาถามกันมื้อนี้คือเป็นเลขความฝันของแม่แดงเนาะ แม่แดงเพิ่นก็เป็นคนฝันคิ้วอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าฟังนำกันเด้อว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าอั่นผู้ชายมันน่ะนั่งยองๆแล้วมันเอา อันนี้มายาวแวก็เลยว่าโอ๊ยบักอันนี้แหมมันเป็นหยังบักอันนี้แหมแต่ว่ามันมันเป็นบอดแบบว่าบ่อายเลยเดะ
ฮึ เอา เอา
มันก็บ่ปากพร้อมหั้นนะยายก็ท้วงอยู่หั้นล่ะท้วงไปท้วงมายายก็เลยรู้เมียแหม
เออ ฝันสั้นสั้น
ฝันสั้นๆน่ะมื้อวันศีลนั่นฝันตอนนี้ล่ะ
บ่
มันก็นั่งนั่งยองๆแหม
นั่ง
เออนั่งจั่งซี้
จ้ะ
ก็ยายมันเหลียวไปอ้าบักอันนี้มันบ่อายกูบ่แต่ว่า
เออ
แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่ใกล้เดะเขาอยู่ชั้นพู้นส่ำกระต๊อบพู้น
ฝัน ฝันเจ้าของอยู่เรือนเจ้าของนี่
บ่ อยู่เถียงนาเจ้าของ
อ๋อ ฝันอยู่ทุ่งนา
อืม
แล้ว อั่น ผู้ชายคนนั้นนั่งยอง นั่งยองยอง ยองยองอยู่ อั่น คันนาไปปานนั้นบ่
คันนายายก็นั่งอยู่คันนาคนละฝั่งคันทนาไอ้บักอันนี้มันบ่อายของอันนั้นมัน
อืม เออโซ่ โซ่อันนั้นล่ะแท่งหนึ่ง
เออ แพง
จ้ะ
มันเป็นหยังบักอันนี้มันบ่อายกูเลยเว้าว่า
อือ
มันเป็นหยังบ่อายกูมันก็บ่แยกหน้าเบิ่งมันก็ก้มกูจู้จั่งซั้นล่ะ
จ้ะ
ก็เลย
ก้มหน้าพร้อม
ก้มหน้าจั่งซี้
เอ้า บ่แม่นเพิ่นสิบอกเลขซะบ่ซั้น
ก็นั่นแหละมันก้มจั่งซี้ล่ะนั่งยองๆนั่งก้มเอ้าบักนี่มันคือบ่อายกูวะ
เอ้า ก้มหน้า
ก็เพราะว่าเพราะว่าบ่อายกูก็รู้เมียปึ๊บเลยแหม
อืม แล้วสิถ้าให้ยายแปล ยายสิแปลเป็นเลขตัวใด
ว่าคิดว่ามันสิเป็นหนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้าหนึ่งติ
แต่มันสิมันสิตรงเป้าบ่ซั้นล่ะ
หนึ่งห้า
ยายเพิ่นบ่ได้ใกล้มันเดะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่คนละคันไถนา
เพราะว่าผู้ชายก็เป็นห้าเนาะ
เออบ่แม่นคันเราไปใกล้กันมันแม่นอยู่แม่นบ่เราต้องคิดแบบหนึ่ง
แม่นแม่น
อันนี้มันอยู่คนละฟากคันนา
บ่ เราฝัน เราฝัน เราแนมไปเห็น
เราเอ้าเหลียวไปว่าแล้วนั่งก้มกุจูเอ้าบักอันนี้
อือ เห็นชัดเลย
เออมันคือบ่อายกูวะ
เห็นชัดเลยแม่นบ่
มันแดงจึ่งคือตรงหัวมันน่ะ
<laughs>
กูเลยเอ้าบักอันนี้มันบ่บ้ากูเออยายก็บ่ได้คิดหยังเดะ
โอ๊ยขอโทษหลายพี่น้อง <laughs>
ยายก็บ่ได้คิดหยังเอ๊ะบักอันนี้มันบ่อายกูวะ
เออ
กูบ่มีดอกแนวหมู่นั้นคิดไปว่าน่ะ
จ้า
เลยรู้เมียปึ๊บโอ้มันก็ฝันเป็นตาบ้า
ฝัน ฝันทะลึ่งจักหน่อยเนาะ
เออบ่บ่เคยบ่เคย
แต่ว่าเราก็บ่ได้คิดอิหยัง แต่ว่าหากเป็นความฝันซื่อซื่อเนาะ
อืม ความฝัน
แต่ว่าบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อแม่นบ่ยาย
บ่
สงสัยเพิ่นเจ้าที่อยู่นาล่ะ
อยู่นาหั้นล่ะ
เพิ่นสิมาบอกเลขเป็นปริศนาให้เราแปล
บ่เราอยากให้บอกตรงตรงบัดนี้เนาะ
อือ บอกตรงแม่ยายต้องไปจุดธูปขอบอกเพิ่น ให้มาบอกตรงตรงเด้อบัดนี้บ่เอาจั่งซี้ว่าซั้นเดะ งวดหน้าก่อน
ก้ม
งวดนี้เพิ่นบอกแล้วนี่
ก้มกุจูอยู่เอ๊ะบักอันนี้ก็ได้
ก้มกูจูจั่งซั้นบ่ให้เห็นหน้า
ก้มจั่งซี้บ่
ส่วนมากก็สิเป็น
เห็นอยู่หน้าหั้นน่ะเห็นแบบว่า เห็นจั่งซี้ล่ะ
เห็นหน้าบ่ชัดแต่ว่าเป็นหน้าแบบก้ม
เอ๊ะ บักอันนี้บ่อายกู
แต่ส่วนมากที่ถ้าบ่ บ่เป็นบ่แม่นคนน่ะสิมักก้มหน้า บ่ค่อยเห็น อั่น บ่ให้เห็นหน้าจะจะดอก เจ้าที่เจ้าทานอยู่หั้นแหละ หรือว่า อั่น อั่น สำ อิหยังผีอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะ เขาเอิ้นเนาะ
เออ เลยว่า โอ๊ย บักอันนี้
ให้มาตัวนี้เด้อยายเด้อ หนึ่งห้าเนาะยายบอกแต่ว่ากัน
พิเรนทร์อยู่บ่ฝันจั่งซั้น มันบ่ได้เป็นพิเรนทร์เดะ
มันก็บ่พิเรนทร์ดอกความฝันเราสามารถฝันไปได้หลายรูปแบบแหมยาย
เนาะ
แม่นเราสามารถฝันได้หมดว่าเราสิฝันจั่งใด
เราบ่ได้ว่า
แต่นี่เราไปฝันว่าเรา ตัวเราอยู่ทุ่งนา แล้วไปฝันเห็นผู้ชายนั่งยองยองเนาะ แล้วก็ให้เราเบิ่งของลับเนาะ
เออ
มันอาจสิเป็นปริศนาการบอกเลขก็ได้
มันคาพี้เดะ มันออกมาน่ะ
ยาวพร้อม
เออ บัดนี้ เอ้า ปลายมันคือบ่แดงบักอันนี้
แปลว่าหนึ่งมาแท้แท้เลย
คันยายฝันเห็นน้ำมันมี มีอยู่หนึ่ง
แต่ฝันเห็นอันนี้บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่แหล้ว
แต่อันนี้ล่ะเพิ่นบอกเลขแล้วบ่ต้องไปปีตีไปหลายตัว
ผู้นั้นก็เป็นหาแม่นบ่
เพราะว่ายายเป็นคนฝันคิ้วบ่แม่นบ่
ฝัน
ถ้าฝันจั่งซี้แล้วลองเสี่ยงเลขตัวนี้เบิ่งเด้อ หนึ่งห้าของยายนี่
สิเสี่ยงลองเบิ่งเนาะ
เสี่ยงเบิ่งถ้ายายฝันว่าได้สิ่งได้ของเด้อ ฝันได้สิ่งได้ของนี่แปลว่าเลขยายเข้าแม่นบ่
วันที่ยี่ มื้อนี้ยี่สิบห้า วันที่หนึ่งมันออกวัน
วันวันที่หนึ่งสิมาถามยายเทื่อหนึ่ง
เออเลขมันสิออกที่สิบห้าแล้วมันจั่ง
ถ้ายายเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงแล้ว ถ้ายายฝันว่าได้สิ่งได้ของ คือเลขยายเข้าเด้อค่ะ เพราะว่ายายเป็นคนฝันคิ้ว เนาะ ตามลัทธิของยาย ถ้าฝันว่าบ่ได้สิ่งได้ของแปลว่าเลขตัวนี้สิบ่เข้าเนาะ เราจั่งมา
เราสิเสี่ยงใหม่
เสี่ยงเสี่ยงเบิ่งเด้อตอนแลง เอาเลขตัวเดียวเด้อ อย่าเสี่ยงหลายตัวเด้อ
แม่ เอ้า แม่บ่เคยเสี่ยง หลายโตเดะ
เอาตัวเดียวโคโลเลย เพราะว่ามันจั่งสิ มันจั่งสิแบบว่า มันจั่งสิบ่หลาย เอาพี่น้องฝากแนวทางตัวเลขของยายแหน่เด้อจ้า หรือว่าพ่อตู่แหล่ฝันจั่งใดจั่งสิมาถามใหม่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ฝันเด้อจ้า พ่อตู่แหล่ยังบ่โทรมาบอกยาย แต่ว่าอันนี้เป็นความฝันของยาย ความฝันของยายก็คิ้วคือกันพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวสิสรุปให้ท้ายคลิปเด้อ นี่ล่ะจ้า ความฝันของแม่แดงเนาะจ้า แม่แดงฝันว่าไปทุ่งนานั่งอยู่เทิงคันนาเด้อจ้า หันไปแล้วเห็นผู้ชายผู้หนึ่งว่าซั้น นั่งยองยองเด้อจ้า แล้วโชว์ของลับให้แม่แดงเห็นพร้อมจ้า ก้มหน้าเบิ่งของลับเจ้าของแม่แดงบอกว่าเห็นชัดชัดว่าซั้นพี่น้องจ๋า ก็เลยตีเป็นเลขเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งแหละจ้า สามตัวก็เป็นสี่หนึ่งห้า เอาพี่น้องฝากพิจารณาแหน่เด้อจ้า เลขความฝันของแม่แดงเด้อจ้า เพิ่นเป็นคนฝันคิ้วเด้อจ้า เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยงเบิ่งก่อน ถ้าว่าเพิ่นฝันว่าได้สิ่งได้ของหรือฝันมีคนมามัก เพิ่นว่าเลขชุดนี้คือสิมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้าพี่น้องจ๋า เอาฝากพิจารณาเลขของแม่แดงแหน่เด้อจ้า ให้พี่น้องโชคๆมั่นๆเด้อในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกหก ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชม